นะครับเกมแรก รู้สึกวันนี้จะดวงดีผิดปกติเฮ้ยสี่ช่องอะไรวะเนี่ยของทองวะ ไม่เป็นซีดงซีดีบ้างวะ เรารีบเปิดห้องเราก็รีบ เปิด save แล้วก็รีบออกด้วย โหของไม่มีอะไรเลยวะ ต้องมาละ โอ้โหนึกว่าสิงโตไม่ใช่ <coughs> save นี่ดิ ไม่ได้ของทองอยู่ไม่เป็นไร โอเคสวยอยู่ครับ เอาเฮ้ย การทำชาเฉยเลย Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Arena Breakout ราคาถูกคุ้มยิ่งเติมยิ่งลดปรับราคาใหม่ถูกลงคุ้มยิ่งกว่าเดิมเติมแพ็กเกจที่ร่วมรายการและไปเหรียญ Richman Choice พร้อมผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุดถึงสิบเดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายสามารถเติมในเว็บได้ในไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวพร้อมบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงต้อง Richman Shop ที่เดียวเท่านั้นครับผม เอาละครับทุกคนก็เราวันนี้ก็อยู่ในซีซั่นสี่เหมือนเดิมนะครับผมเราจะไม่ข้ามไปซีซั่นห้าทุกคนเพิ่งมีเวลามาตัดคลิปให้ทุกคนได้ดูนะมาวันนี้เป็นวันที่ผมโคตรดวงดีทุกคนไม่ว่าจะยิงคนหรือว่าการฟาร์มของนะครับผมบอกเลยว่าของแดงสามชิ้นติดครับผมวันนี้ไปเดี๋ยวเราเรารับไอ้ทุยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปข้างในดีกว่าครับผม Let's go
Oh my God!
Berga! Now go flank him!
ไปพร้อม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 แล้วจ้า
เปิดไม่เข้าไอ้เหี้ย ถมถมถมไปเลยถมไปเลยถมระเบิดไปเลย ปังไปสเดระวัง ซ้ายขวาเลยนะ
เฮ้ยเสียงหลุดข้างหลังเสียงหลุดข้างหลัง
จ้าฝั่งนี้มีจ้าระวังพี่ ติดคุยเลยวะ
บอทบอททั้งนั้นเลย หนูอาจจะไม่ชอบแต่พี่อะชอบ อะไรวะสเตย์อะไรวะเกมนี้ปิงคืออะไรวะ เกลียดเลยเกมยิง อยากรู้ว่าตัวสไนมันใช้ปืนเหี้ยอะไร เดี๋ยวเกลียดแบบเลย โอ้ยไอ้นักเก็ตตื้นดูดมา
ซื้อของให้หนีตลอด
อะไรใครกระโดด
ยูพี่แมนยูแมนยูกระโดดจาก บนตารางไปท้ายตารางพี่
ปิงเหลือยี่สิบจะใครกระโดด ผีหรือเปล่า จ่าไปเปิดดิเหลือตั้งหกนาที ผมรอ ตายสรุปจ่าตายโดนดัก
รถดักไม่ว่าหรอกพี่ระวังนะออกไม่ทันนะ จ้าเงินกลับมาสองแสนแล้วจ้า
โอเคจ่าเดี๋ยวผมฟาร์มให้ เปิดห้องเลยอุ้ยอุ้ยมันวาร์ปว่ะ
ว้าไปไหนพี่วับวับ พี่หมีว้าไปไหนพี่ขอหาพี่ว้าไปไหน
อะอะไรนะ
วับวับไปไหนวับไปไหนขอหาหาวับวับไปไหน
ว่าไปหาสาว
อ่าไหนไม่จ่าเขายอมรับแล้วจ่า ผมไม่ได้พูดเล่น วันนั้นจ่ากระโดดใช่ไหมเออใช่จ่าโดนกับผมนี่ ใช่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  <laughs> พี่ผมว่าเขาทักมา
เฮ้ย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 
ผมว่าจ่าหลอนเลย ว่าจ่าหลอนเลย อะไรก็ได้พี่น้องไม่รีบ ไม่เมื่อกี้ไม่เอเอ็กอะ เอห้าสิบก็ อ๋อ ไม่ จริง น่าจะเอสเจมาพี่เสียงมัน ไม่รู้ว่าพี่คิงเอาเอาข่าวมาแต่ไหนนะว่ากระสุน เอ เอ็ก อะ เป็นเป็นราคาเป็นหมื่นหนึ่งตอนนั้น มันย่องนะเนี่ย ดีนะที่ยิงมันทัน ดีนะยิงมันทัน โอ้กระเป๋าใหญ่มาเสิร์ฟด้วย แต่อย่าลืมแก้ปวดนะครับ มา เอาพี่ปัง อยู่ในเวลาใช้ เอ เอ็กซ์ เนี่ยคอนเทนต์เลยตัวนี้ นี่ลำตัวก็มีนะเสือกแม่นเฉพาะ เพชรใหญ่ด้วย
ถ้าปืนมันของปืนมันดีกว่าผมแค่ของผมต่อแต่ของแต่งมาก็พอพี่ เฮ้ยพี่เฮ้ยน้องยังมีของเล่นเยอะอยู่ สามนาทีแล้ว นะครับผมตอนนี้สามนาทีห้าสิบปีแล้ว ผ่านแล้ววิ่งไปเลย
โอเคครับหลังจากที่เราเคลียร์ของเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ในเกมเนี้ยกำลังจะวิ่งออกเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าออกเท่าไหร่นะจะประมาณสักสามสี่แสนได้เพราะตัวเกมนี้ตัวต่อผมมันหลุดนะเลยไม่ได้ภาพนะครับผมทุกคน เอาละครับทุกคนตามเมื่อกี้นี่ตัวต่อมันหลุดนะแล้วก็เลยไม่ได้ภาพไป แต่แล้วก็ออกได้สำเร็จนะครับ ไป เกิดสวยตอนนี้หูน่าจะมีบอสว่ะ แล้วผมจะเข้าไป ข้างในเพื่อเปิดเซฟห้องแปดแสนนะ <coughs> มาลุ้นข้างบนกันว่าผมจะได้อะไรนะ เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราปั๊มยาเสร็จ เหมือนก็พวก เอ้ยกาดน้ำชา หูเกือบตายครับผมเกือบโดนบอทยิงตาย เฮียผมเกือบไม่เห็น นี่มาได้ไงวะเนี่ย ถ้าตายก็ไม่เสียดายเซตอะ เซตก็เซตอีลิทกระโปกกระโปก ผมว่าผมไม่น่ารอดว่ะ บอสน็อกไปดิ ใจเย็นอย่าเพิ่งโยนออกเข้ามา กระสุนหมด เก็บปืนมานี่มาเล่นกัน ไม่น่ารอดว่ะ
Looking for trouble? You just found it! It on! Yen, who are you? That's it, Holmes! You're done! That sounds like fun!
Fuego cruzado! I'm crazy like a mofo! Looking for trouble? You just found it! No.